ประเด็นข่าวร้อนในวันนี้ก็ยังเป็นคงเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์กับนโยบายเกี่ยวกับกาซานะครับ
ค่ะก็เป็นท่าทีล่าสุดของผู้นำสหรัฐนะคะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวว่าชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาจะถูกย้ายไปอาศัยนอกเขตปกครองนี้ และจะไม่มีสิทธิ์เดินทางกลับสู่บ้านเรือนของตนอีกเลย ภายใต้แผนยึดครองพื้นที่นี้ของสหรัฐค่ะ ในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Fox News ที่ออกอากาศเมื่อวันจันทร์ ทรัมป์เรียกแผนงานสำหรับเขตปกครองชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ติดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่าเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สำหรับอนาคต ผู้นำสหรัฐระบุด้วยว่าผมจะเป็นเจ้าของที่นี่พร้อมเสริมว่าชาวปาเลสไตน์ราว สองล้านสามแสนคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกพิษสงครามทำลายจนเหลือแต่ซากนั้น จะถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดต่างๆ ราว หก จุดนอกกาซาภายใต้แผนงานที่ประเทศกลุ่มอาหรับ รวมทั้งพันธมิตรและศัตรูของสหรัฐต่างไม่ยอมรับ จนถึงบัดนี้ทรัมป์ยังไม่เคยให้รายละเอียดว่าจะให้ชาวปาเลสไตน์นับล้านคนย้ายไปอยู่ที่ไหนเมื่อเบรตแบร์ผู้ประกาศข่าวของ Fox News ถามว่าคนเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านที่กาซาหรือไม่ ทรัมป์ตอบว่าไม่ พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาต เพราะพวกเขาจะมีบ้านเรือนที่ดีกว่าให้อาศัย ผู้นำสหรัฐกล่าวด้วยว่าผมกำลังพูดถึงการสร้างที่อยู่ถาวรให้กับพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาต้องกลับมา มันต้องรออีกหลายปีกว่าจะทำอย่างนั้นได้ มันอยู่ไม่ได้เลย ในการสัมภาษณ์ที่ว่านี้ซึ่งเป็นตอนที่สองหลังมีการออกอากาศตอนแรกก่อนการแข่งขันซูเปอร์โบว์ไปแล้ว ทรัมป์กล่าวด้วยว่าจะสร้างชุมชนอันสวยงามให้กับชาวปาเลสไตน์และว่าอาจมี ห้า หรือ หก หรือ สอง ชุมชน แต่เราจะสร้างชุมชนที่ปลอดภัยไม่เหมือนกับที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ที่มีแต่อันตรายเต็มไปหมด
ผู้นำสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวขณะเดินทางด้วยเครื่องบิน Air Force One พาหนะประจำตำแหน่งเพื่อไปชมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในศึกซูเปอร์โบว์เมื่อวันอาทิตย์ว่า เขากำลังหมดความอดทนหลังจากที่เห็นผู้ถูกปล่อยตัวโดยฮามาสต่างมีสภาพขาดอาหารและโรยราและกล่าวว่าผมยังตั้งใจจะซื้อหรือเป็นเจ้าของกาซาส่วนเรื่องที่เราจะสร้างใหม่เราอาจใช้ประเทศอื่นในตะวันออกกลางสร้างบางส่วนของพื้นที่คนอื่นๆจะดำเนินการผ่านการเห็นชอบของเราแต่เรามุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าของ ในขณะเดียวกันครับกลุ่มฮามาสประกาศในวันจันทร์ว่าจะเลื่อนแผนการแลกตัวประกันกับนักโทษในอิสราเอลรอบถัดไปโดยไม่มีกำหนดพร้อมกล่าวหาอิสราเอลว่าละเมิดเงื่อนไขการหยุดยิงเดิมทีทั้งสองฝ่ายจะแลกตัวประกันกับนักโทษอีกครั้งในวันเสาร์โดยจะมีการปล่อยตัวชาว อิสราเอลสามคนเพื่อแลกตัวกับนักโทษนักโทษชาวปาเลสไตน์นับร้อยคนในเรือนจำอิสราเอลครับ อย่างไรก็ตามโฆษกของหน่วยรบของฮามาสระบุในแถลงการว่ากลุ่มติดอาวุธนี้ที่สหรัฐขึ้นชื่อเป็นกลุ่มก่อการร้ายอย่างมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขการหยุดยิงตราบเท่าที่ผู้ที่ทำการยึดครองกาซาทำตามเงื่อนไขเช่นกัน นับตั้งแต่มีการหยุดยิงรอบใหม่ครับฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน และอิสราเอลปล่อยนักโทษเป็นอิสระกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ คน ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิง อิสราเอลถอนทหารเมื่ออาทิตย์ออกจากเขตผ่านทางเนสซาริมหรือเนสซาริม Corridor ซึ่งเป็นพื้นที่แคบๆที่แบ่งกาซาเป็นสองส่วนครับ อิสราเอลยังได้อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เดินทางกลับไปตอนเหนือของกาซาที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ แต่พื้นที่บริเวณนั้นถูกทำลายราบในช่วงการต่อสู้ยาวนาน สิบห้า เดือนด้วย โฆษกของฮามาส อับเดล ลาทิฟ อัลคานัวกล่าวว่าการถอนทหารของอิสราเอลแสดงเห็นว่าฮามาสสามารถบังคับให้ศัตรูยอมทำตามข้อเรียกร้องของเราและบอกว่าสามารถกำราบสิ่งที่บอกว่าเป็นภาพลวงตาของการได้ชัยชนะเบ็ดเสร็จของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้ด้วยครับ ทั้งนี้ยังมีทหารตามชายแดนกาซาและยังไม่มีการถอนทหารอย่างเต็มรูปแบบจนกว่าจะมีการเจรจาในช่วงหลังจากนี้เมื่อผ่าน สี่สิบสอง วันแรกของการหยุดยิงที่ยาวไปถึงต้นเดือนมีนาคมครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น กล่าวว่าปัญหาความอดอยากบรรเทาลงแล้วเมื่อรถบรรทุกกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย คันนำความช่วยเหลือเข้าไปส่งยังกาซาหลังมีการเริ่มปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง เจ้าหน้าที่สูงสุดด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ ยู เอ็น ทอม เฟลเชอร์ กล่าวว่าหากไม่มีการยืดเวลาหยุดยิงจะเกิดความเสี่ยงต่อภาวะขาดอาหารของคนในกาซาอีกครั้ง เขากล่าวกับสื่อ เอ พี หลังเดินทางไปกาซาเป็นเวลาสองวันว่าสภาพการยังคงย่ำแย่มากและคนยังหิวโหยครับ